ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เป็น เช้าวันศุกร์นะครับแล้วก็มาออกกำลังกายนะครับ หลังจากที่แม่ไปฉีดวัคซีน แอสตราเซเนกามาเข็มที่2ก็ ผ่านไป2วันก็ชวนกันออกมาออกกำลังกายกันนะครับวันศุกร์อากาศดีนะครับวันนี้แต่ยังไม่มีแดดนะครับวันนี้ก็พี่แจ๋วนะครับ ก็ไม่ได้มาออกกำลังกายกัน2วันนะครับวันนี้ก็ถือว่า ได้เลิกดีนะครับก็มาออกกำลังกายอีกครั้งหนึ่งนะครับบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับพี่แจ๋วก็เดินออกกำลังกายครับนู่นแม่อยู่ด้านหลังนู้นครับ พี่แจ๋วเดินเร็วมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูคุณยายนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ นู่นอยู่ด้านหลังนะครับ นี่ครับเป็น เช้าวันศุกร์นะครับนี่แม่ก็พาแม่มาออกกำลังกายนะครับชกลมชกอะไรนะครับ หลังจากได้ฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาเข็มที่2นะครับ ก็พัก2วัน วันนี้ก็เลยออกมาออกกำลังกายด้วยกันนะครับ มีแม่มีพี่แจ๋วนะครับ แต่ยังไม่มีแดดครับวิตามินดียังไม่เห็นวิตามินดีนะครับแต่ก็ ถือว่าใช้ได้นะครับก็ถือว่าได้มาเดิน ยืดเส้นยืดสายกัน ก็สวัสดี FC นะครับสวัสดีนศักดิ์ สวัสดีน้าเมืองน้านาง สวัสดีซุปเปอร์บอลสวัสดีคุณอองพี่เสาวลีพี่ประคอง พี่ก้นดินนบัตรนะครับ สวัสดีพี่โอจาก สหรัฐอเมริกา USA เท็กซัส สวัสดี พี่แจ๋ว เฮ้ยพี่แจ๋วก็มาอยู่ด้วยกันเนี่ย สวัสดีพี่เอนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่กลางสวนของหมู่บ้านนะครับ บ้านชลดาสวัสดีน้องออย สวัสดีน้าศักดิ์ไปแล้ว บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ครับตอนนี้ก็ หลังจากที่เดินกัน รอบหมู่บ้านรอบสวนนะครับแล้วก็มายืดเส้นยืดสายนะครับ กับเครื่องเล่นนะครับที่ อยู่ที่ของหมู่บ้านนะครับ จุดที่ แม่กับพี่เจ๋า ออกกำลังกายเป็นประจำ ครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ว่างๆนะครับก็มาออกกำลังกายด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้เอาเท่านี้นะครับบ๊ายบาย